สวัสดีครับ ลูกค้ามา <laughs> จอดรถมอไซค์ที่หน้าร้านแล้วก็
ขู่กระโชก
ขู่กรรโชกทรัพย์จะเอา
ตัดเดี๋ยวนี้
ฝรั่ง บ้านพี่เปา ป้าโอก็เลยต้องไปตัดให้ลูกนี้เน่าครับแม่กี้ก็เลยต้อง
กินได้ไหมวะเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวดูก่อนลองชำแหละดูก่อน
ลองตัดแล้วก็ชิม
เนื้อมันเต็มแล้วดิ
ทำน้ำจิ้มพร้อมนะครับ น้ำจิ้ม พริกเกลือใส่น้ำปลาปกติ นี่ล่ะ เป็นยังไงเธอ
เหมือนมันมีกลิ่นแล้ว
เน่าขนาดนั้น
ใช่มันเน่าถึงข้างใน
อู้สิได้กินบ่เนาะ
มันเนื้อเต็มแล้วนะเนี่ย เสียดายไปเลย
มีลูกใหม่ไหม อุ้ยอุตส่าห์ทำน้ำจิ้มพริกเกลือมา
นี่
น้อยน้อยๆก็ได้ดอกเอาน้ำไปให้ลูกค้าซะ
กินมาได้
ไม่พอได้กิน
กินไม่ได้ เอากินได้เฉย เอา ไม่ใช่
ยังไง
มันยังเปรี้ยวอยู่
นะ
แต่ฉันชอบมั้งถ้ากินกับน้ำจิ้ม
อร่อย เนี่ยครับเพื่อนๆ จิ้มพริกเกลือ ชิมก่อนนะคะ อร่อย เพื่อนๆ มาได้นะครับสวัสดีครับ
ได้เหรอ
อร่อย
เนี่ยอันนี้มันก็ได้เดี๋ยวเธอลองต้องดูกลิ่นมัน เนี่ยฝั่งนี้ได้ แต่กลัวกลิ่นมันเข้าเนื้อ เธอลองดู ลองดมดูก่อน
ปาดนี้ให้หมดก่อน จะถ่ายคือ
หรือว่ามีกลิ่นเข้าไปแล้ว นะ
นี่ครับ แบบครับ อร่อยนะครับเพื่อนๆมาได้ครับ ฝรั่งบ้านพี่เปาครับสวัสดีครับ